ทองจ้า
อะไรวะ
ฮะ อะไรทองทอง
เอ๊ะไม่เขาจะบอกว่าเขาเนี่ยชอบดูการ์ตูนเจ้านกขุนทอง
อ๋อ เจ้าขุนทอง
กี่โมงนะ
6 โมงเช้า
ช่องอะไร
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดูอยู่
อร่อย
เบิกฟ้า
โนกาโบยบิน
ออกหากินล่าเริงแจ่มใสเราเบิกบานได้มาแล้วเว้ย
กลับบ้านเนื้อพ่อตาปัญญาอ่อน
อ้าว ก็ให้ร้องอ่ะ
เขาร้องอะไรลุง
เพื่อนเพื่อนพร้อมหน้า
นี่จ้ะได้พร้อมแล้ว
อะไรนะชอบดูเจ้าขุนทอง
ใช่
โอ้พ่อคุณเอ้ยตกกระจายหมดลูกแนะนำให้เขารู้จักเราชื่ออะไรลูกบอกบ้าน
เสียงมึงอะเสียง
ถวายบังคมพระเสด็จพ่อ ก็บอกฉันให้นามราชบุตรพานุวัฒน์พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เหมือนยังจูเสียงไม่ค่อยเข้าที่
เขาเป็นคนบุคลิกแบบนี้
อ๋อ นี่ไงท่านราชครูพานุวัฒน์เดินทางมาถึงแล้วนี่ท่านราชครู
เดชะฝ่าบาท กระหม่อมฉันสังเกตกิริยามารยาท และการพูดจา สำเนียงแบบนี้ กระหม่อมฉันเดาได้เลยว่า ไม่ใช่ราชบุตรตัวจริงพุทธเจ้าค่ะ
ทำไมจะไม่ใช่ตัวจริงก็นี่เข้ามาแล้ว
ถามว่าเรื่องตัวจริงนะ
เป็นตัวปลอม
เขาตัวจริงถามเพื่อน
ตัวปลอมก็ยอมรับมาซะ
ขอบคุณแม่วริดาครับ เขาพูดว่าอะไรนะ
เขาว่าไม่ต้องเป็นคนพ่อ เขาว่าเป็นคนพ่อ
เพราะว่าเราขายน้ำหอม
มาด้วยกันยังไม่รู้กันเลย
ว่าเป็นพ่อ
ท่านว่าเราเป็นหลวงพ่อเหรอ
เฮ้ย
อะไรล่ะ
เขาบอกว่าเป็นตัวปลอม
มันก็บอกในตัวปลอม
เขาบอกปลอม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ วาจาของท่านช่างสามหอยนะ
สามหาว
เอา
เออ
ท่านว่าเราเป็นตัวปลอมถ้าเราปลอมท่านก็ปลอมถ้าเราไม่ใช่ท่านก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวจริงเลย
ไม่ใช่ผู้ชาย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย อะไรนะ
เขาบอกว่าอึดอัด
อ๋อ
ถ้าเกิดทุกคนไม่เชื่อ ว่าข้าพเจ้านั้นน่ะ เป็น
มึงเป็นอะไรมึงจะเป็นอะไร
ลิเกต้องตีบท
อ๋อ
ตัวจริงข้าพเจ้าก็มีหลักฐานให้พวกท่าน ดูได้เห็นกัน
ใครสอนมึงลำเนี่ย
เอกสารแดงพระเจ้าค่ะ
สุพระราชสาร
ที่เมืองหม่อมเรียกงี้
ถ้าอย่างนั้นเราจะขออ่านณบัดนี้ ถึงกษัตริย์ธรรมราชา ข้าพเจ้าสิงหราชขอฝากราชบุตรพานุวัฒน์และมหาดเล็กรัชดา เพื่อเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับองค์หญิงอารยา ขอให้องค์ธรรมราชาดูแล ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริงลงนามสิงหราช นี่เป็นลายพระหัตถ์ของเพื่อนเรา เราจำได้ดี
วันนี้สโลว์เหลือเกิน
จ้องนานไปหน่อย
ไม่ได้เล่นนาน
ไอ้หนูเก็บไปทำไมลูก
มันต้องเก็บพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเพราะว่าพระองค์ท่านสิงหราชได้สั่งไว้ว่าให้เก็บรักษาให้เท่าชีวิต
เมืองเขาพูดสำเนียงแปลกๆกันนะ
โอ้
อ่ะลูกไหนๆก็มาถึงเมืองพ่อแล้วเขาเรียกว่าก้นถึงฟากปากต้องถึงข้าวแม่ครัวเมืองพ่อนี่ทำอาหารรสมือดีอยากจะเสวยอะไรบอกมาได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวจัดสำรับอาหารรอไว้ให้
ขอเถิดครับพี่ข้าเสด็จพ่อ ก็หม่อมฉันอยากจะเสวย ยำอันทะปัสสาวะอาชาพี่ค่ะ เออ
ไม่เอาเอาเฮ้อได้ไหม
กาญจนา
เพคะ
ไอเมนูนี่เมืองเราพอมีไหม
ไม่น่าจะมีนะเพคะ
ขอเดชะเสด็จพ่อและเสด็จแม่
อะไรหนู
เมนูนี้ก็มีหมดทั้งพระราชวังทั้งเมืองนะพุทธเจ้าค่ะ
แต่เกรงว่าเมืองพ่อน่าจะไม่ได้ทำนะลูก
มันก็มีทั้งเมืองอะเนี่ยพ่อ
พ่อไม่คุ้นหูเลยลูก
ยำอันทะปัสสาวะอาชา
เออ
ยำนี่ก็คือยำ
ยาม
อันทะนี่คือไข่
ไก่
ปัสสาวะคือเยี่ยว
เยี่ยว
อาชาคือม้า
มา
องค์ราชบุตรอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพุทธเจ้าค่ะ
อันทะปัสสาวะอาชา
นี่ยำไข่เยี่ยวม้า
ถ้าบอกพ่ออย่างนี้แต่ทีแรกเนี่ยก็ทำได้แล้วลูกนะ
เมืองกระหม่อมเขาเรียกงี้
อันนี้มันง่ายไปลูกเมืองพ่อเนี่ยทำอาหารได้ยากกว่านี้อยากจะกินเมนูแปลกๆมากกว่านี้ไหมลูกนะ
อยากพี่ข้าเสด็จพ่อกระหม่อมฉันอยากเสวย
อยากสวยเลยลูก
หิวมากเลยตอนนี้
หิวมากเลย
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรลูก
ขอไปก่อนสไปซี่ อสรพิษ พี่ค่ะ
แม่ตกใจแม่ใจเย็นลูก เดี๋ยวแม่มึง ไออะไรขอไปก่อนอะไรเนี่ยอาจจะ
ไหนลองให้แม่พูดทวนที่ ขอไปก่อนเอาแม่ลองพูดดิ
ไม่ต้องยุ่งกับเมียแล้วหรอก
ได้แม่พูดได้ขอไปก่อน
ให้เรา อยู่เฉยๆน่ะดีแล้ว
เด็ดแม่ต้องรู้ขอไปก่อน
อะไรล่ะ
แล้วก็อะไรนะ
สไปซี่
สไปซี่ อสรพิษ
นี่แม่มึงงงตั้งแต่สไปซี่แล้วไม่ต้องไปอย่างอื่น
ขออีกรอบ
อะไรลูกอะไรลูกอะไรของ
ขออีกรอบดิ
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ขอไปก่อนสไปซี่ อสรพิษ
ขอเดชะเมืองนี้ไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะ
ไม่มีเมืองพ่อเอาเป็นสัตว์เลี้ยงนะ
นี่ นี่
ขอไปก่อนสไปซี่อสรพิษ
ลูก อะไรอะลูก
โอ้ย
มันคือเมนูอะไร
ขอไปก่อนนี่คือผัด
อ๋อขอไปก่อนนี่ผัด
สไปซี่นี่เผ็ด
อ๋อสไปซี่เผ็ด
อสรพิษนี่งู
งู อะไรอะ
เห่าพระองค์ท่านอยากเสวยผัดเผ็ดงูเห่าพระเจ้าค่ะ
โอ้อยากเหวยอาหารป่าแล้วลูก มัน
ใช่
ง่ายไปงูเห่าในเมืองพ่อมีเยอะเอาเมนูที่มันยากกว่านี้อีกลูกยากกว่านี้ไปอีก
กระหม่อมฉัน อยากเสวย ขอไปก่อน
<laughs> ยิ่งกว่าอสรพิษอีก
มาลึกนะพะยะค่ะ
ฮะ อ้าว ไอ้โด
ขออีก
รัชดาลูก
นี่ถ้ามันหนักอกหนักใจแดกกะเพรากันเถอะ
เราเป็นมหาดเล็กเราต้องแปลได้
ขออีกรอบดิ
กระหม่อมฉันอยากจะเสวยขอไปก่อน มันลึกพะยะค่ะ
อ้าว
ถามใครอ่ะ เข้ามาแป๊บเดียวรู้จักกันแล้ว
อ๋อ
ไปถามทหารเมืองเราได้ยังไงทหารเมืองเราไม่รู้
นึก
อ้าว
ขอไปก่อน เนี่ยงงอีตรง
เขามีท่าด้วยเนี่ย
มันลึกพระองค์ท่านอยากเสวย ผัด เผ็ด มันลึก กวางพระองค์ท่านอยากเสวยผัดเผ็ดกวางพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อผัดเผ็ดกว่าไอ้หนูง่ายไปเอายากกว่านี้ได้ไหม
พอแล้ว เขาคงไม่กินเยอะขนาดนั้นหรอก
ทำไมเล่า
หม่อมขอเสวยบ้าง
เอ้าหิวเหมือนกันเหรอลูก
หม่อมก็หิวมากเลยเสด็จพ่อกระหม่อมฉันอยากกินอาหารอีสาน
อาหารอีสานก็จะเป็นพวกส้มตำลาบน้ำตก
ไม่เอาแสบท้อง ไม่เอาหรอก
ต้มแซ่บมันไหมลูก
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ไอ้แล้วหนูอยากเสวยอะไรลูก
หนูอยากเสวย เดาเงียบ
โอ้โหเมืองเขา กินอะไรแปลกๆไอ้หนูเมืองพ่อไม่มีหรอกลูก
เกือบแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว
ไม่มีไม่มี
เดาเงียบอ่ะ
เมืองพ่อไม่มี
มี
อะไรแหละเด้าเงียบ
ซอยจุ องค์ราชบุตรทรงพระเปิดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวไม่เห็น
ซอยจุ
ที่มึงทำเขาไม่เรียกซอยจุ
ซอยจุ
ไม่ใช่ซอยจุ
แล้วเขาเรียกอะไร
ที่มึงทำเขาเรียกซอยยิก ไอ้วิตฐาน
อยากกินกันเราปะเล่า
เห็นไหม
ฮะ
คนในเมืองพูดเหมือนเราเลย
เสียงเขาแห้ง
อะไร
<laughs> นี่ลูกเดี๋ยวเรื่อง
ขอเดชะพระค่ะเสด็จพ่อ
อะไรลูกฮะ
เสด็จพ่อพอจะมีสัก 4-5 แสนไหมพี่ค่ะ
เจ้าที่ไหนขอยืมเงินแล้วมึงบ้า
เอาไปทำอะไรหนู
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งจ้า ฉันอยากเลี้ยงกุ้ง
เหี้ยตายหมู
อะไรอะอะไรเมื่อกี้อะไรกุ้งกุ้งอะ
ไอ้คือ
ฮะ
องค์พานุวัฒน์เนี่ยเขาเป็นกษัตริย์นักเกษตรชอบเลี้ยงกุ้งเลี้ยงไก่ปลูกฟาร์มไว้หน้าพระราชวังยามใดทรงพระเกษมสำราญก็จะทรงตกกุ้งและเอามาพระแดกนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เขาเรียกเสวย
เสวยนั่นแหละ
โอ้เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงลูกเดี๋ยวพ่อให้ทหารไปขุดบ่อกุ้งให้นะแต่ว่า รู้จักบุคคลสำคัญภายในเมืองพ่อ
พะยะค่ะ
พ่อธรรมราชา ส่วนนี่อนาคตแม่ยายเจ้านั่นคือท่านแม่กาญจนา ถัดไปเนี่ยท่านพี่ธรรมรัตน์ ส่วนโน่นโน่นโน่น ว่าที่เจ้าสาวในอนาคต
คนไหนนะเป้ยค่ะ
น้องอารยา
ว้าว
อารยาทำความรู้จักกับพี่เขาสิลูก
หม่อมฉันอารยา ถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยเบค่ะ
สวยจังเลยจ้า
ร้อนร้อนร้อน
แล้วน่ะ อะไร
หม่อมพูดเองหม่อมพูดเองเมื่อกี้
อ๋อ
สวยจังเลยพี่ข้าเสด็จพ่อ ไม่เคยเจอคนสวยขนาดนี้มาก่อนเลยพี่ค่ะ
เก็บทรง
ฟังยากเนาะบ้านเขาเนี่ย
เจ้าขุนทอง ดังต้องมน เมื่อได้ยน อารยา องค์สำอาง ดังนางฟ้า ทำให้ตัวข้า หวั่นไหว
เห็นพระองค์ ทรงแปลกเกิดรักครั้งแรกเขาแล้ว หัวใจวิววิว คงมีแววถึงไม่ ผ่องแผ้ว พึงพาย
สีสุเทพนึกหมันใจ อยากจะเข้าไป ขยำแล้วตบหัวมันให้ขมำแต่เราก็ทำไม่ได้ อยากจะทะลวง จ้วงแทง ไอ้คน ที่มาแย่งสามวัย
ศรีสุเทพ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีพะยะค่ะ
เห็นแม่ชุดสีม่วงอยากจุ้งให้มิดแม้มันน่าจับดีดลิดสีดวง
เฮ้ย มึงรู้ได้ยังไงเนี่ย
มี
ไม่มี
ก็บอกกันตั้ง5-6 หัวนะ เดี๋ยวยาฉันไปทา
ยาอะไรอ่ะ
โอ้ยาดียาแก้ฤทธิ์สีดวง
มีชื่อยี่ห้อไหม
แม่สวัยแถวบ้านเนี่ยทาไปเลย
เป็นไง
วนไปเลยประมาณ3 รอบไม่เกิน7 วัน
หายเลย
หลุดทั้งตูด
ใครจะใช้เนี่ย นี่หนูรู้จักกันแล้วใช่ไหมลูกนะแต่ว่า